ผ้าลายน้ำไหลเลื่องชื่อวัฒนธรรมไทยลื้อจากยูนนานรสแสนหวานส้มสีทองสวยผุดผ่องสาวเมืองงอบ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวจิราภาเทพจันตาค่ะชื่อเล่นชื่อปุกกี้มาจากโครงการสืบสานศิลปะการฟ้อนรำไทยลื้อและดนตรีพื้นบ้านค่ะ หนูเป็นเด็กคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในชุมชนไทยลื้อตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านชาวไทยลื้อมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาการแต่งกาย แต่ละปีก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในชุมชนอยู่เสมอ ซึ่งเป็นกิจกรรมงานไทยลื้อประจำปีโดยจะมีการแห่ขบวนและการแสดงของชาวไทยลื้อแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งจัดไปแล้วคือเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาหนูก็ได้ไปร่วมงานและหนูก็ได้เจอเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง เขาก็เข้าไปในงานไปถ่ายภาพแต่เขาไม่แต่งกายชุดไทยลื้อหนูจึงเดินเข้าไปถามว่าทำไมไม่แต่งกายชุดไทยลื้อไปในงานคำตอบที่ได้มาก็คือจะแต่งไปทำไมอายเขา เมื่อหนูได้ยินคำนี้หนูถึงกับอึ้งเลยค่ะคือ ทำไมเขาพูดแบบนี้แล้วทำไมเขา ไม่รักถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองทำไมต้องพูดว่าอายเขาทำไมไม่รักในชาติพันธุ์ของตัวเองหนูก็เลยรวมกลุ่มกับเพื่อนๆว่าจะทำยังไงดีให้เพื่อนๆได้เห็นความสำคัญของความเป็นชาวไทยลื้อ ในขณะนั้นก็คือมีโครงการมาลงในพื้นที่พวกหนูก็เลยรวมกลุ่มทำโครงการสืบสานศิลปะการฟ้อนรำไทยลื้อและดนตรีพื้นบ้านซึ่งหนูได้นำการฟ้อนไทยลื้อต่ำหูซึ่งเป็นการบรรยายวิถีชีวิตของชาวไทยลื้อในอดีตคือ ส่วนมากคือชาวไทยลื้อในอดีตจะทอผ้าใช้เองค่ะก็คือการฟ้อนไทยลื้อต่ำหูจะเป็นการบรรยายการทอผ้ากระบวนการทอผ้ากว่าจะได้ผ้าหนึ่งผืนต้องมีกระบวนการใดบ้างหนูก็เลือกทำกิจกรรมนี้และหนูกับเพื่อนๆก็ได้ลงพื้นที่ ไปในชุมชนไปสอบถามเกี่ยวกับประวัติไทยลื้อและการฟ้อนไทยลื้อต่ำหู หนูได้ไปเจอตาคนหนึ่งตาเขาก็ถามว่าหนูอยากจะศึกษาประวัติไทยลื้อไปทำไมเด็กสมัยนี้เขาไม่อยากรู้กันหรอก หนูก็ตอบว่า พวกหนูอยากจะนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนอยากให้คนในชุมชนเห็นความสำคัญของเป็นชาวไทยลื้อ และคุณตาเขาก็ถามว่าพวกหนูจะทำได้หรอ แล้วคุณตาก็เล่าประวัติให้ฟังแล้วหนูก็ได้จัดกิจกรรมคืนข้อมูลเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับ ประวัติชาวไทยลื้อหนูได้ทำงานนี้ หนูรู้สึกมีความสุขค่ะที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้ มีความสุขที่ได้เผยแพร่ประวัติไทยลื้อให้คนในชุมชนได้ทราบได้รู้จักรากเหง้าของตัวเอง และได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆทำให้หนูมีความสามัคคีกันในหมู่คณะและมีความรับผิดชอบมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้น ทำให้หนูกล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าที่จะพูดว่าหนูเป็นชาวไทยลื้อ สุดท้ายนี้หนูก็อยากจะขอฝากทุกท่าน ว่า ให้ท่านลองกลับไปคิดดูว่า ท่านเป็นคนมาจากไหน ถิ่นฐานเดิมมาจากไหน เมื่อท่านรู้แล้วแล้วท่านจะรักในตัวของตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ